ฝากแฟนคลับแฟน FC ให้เบิ่งรีวิวบ้านฝรั่ง ที่เขาอยู่นำบ้านจัดสรรเนาะจ้ะอยู่ไอห่างจากบ้านตุก กิโลกว่าๆเนาะกิโลครึ่ง
Springer du och småskrattar åt? Hör du? Då springer du och småskrattar åt? Har du slagit runt eller?
Ja.
อยู่เวททันดัง
Ja. Mm.
เพื่อนบ้านนั่นรู้จักคุณตานำทักคุณตา พี่น้องทรงโบสถ์บ้านทรงโบสถ์ฝรั่ง
Aha.
บ้านสวยๆเลยพี่น้อง มีแต่งามๆ ตุ๊กคิดว่า ตุ๊กตาจำได้ว่ามีบ้านเพื่อนคนไทยอยู่แถวนี้หลังหนึ่งตุ๊กตาเคยมาเนาะจ้ะ
Po, da, mirë,
เห็นบ่พี่น้องดอก สีฟ้าที่
po mirë pas ka thonë.
เขาปลูกไว้นำบ้านนะ
I ka daj, e di sa shkojnë.
พี่น้อง ดอกสีฟ้าที่เขาปลูกไว้นำบ้านนะ สวยนะพี่น้อง งามมาก สวย
Po, pasha zotin, ju dini, ju dini më bon
สวยมากเลยสีฟ้า
Jo ka i gajë.
บ้านเขาก็สวยนะ ทรงบ้านสวย สีฟ้าเต็มเลย เดี๋ยวปีหน้าตุ๊กตาเอาสีฟ้าสิล่ะมันโรย ให้มันขึ้น นำต้นไม้ต้นไหลดีกว่าหญ้ามันขึ้นนะพี่น้องหญ้าขึ้นบ่งามเอาต้นไม้มาใส่ดีกว่าสวยดี สวยมาก
Po, ja boj
นี่ไงบ้านคนไทยที่ตุ๊กตาอาศัย ที่ตุ๊กตามาเยี่ยมเขาอ่ะ นี่บ้านหลังนี้
Mos i lyp
นี่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ตุ๊กตาพามาเบิ่งแบบบ้านที่ว่า
për
เพิงหมาแงนเนาะจ้ะ
lodhje, për cigare, që ato nuk janë ushqim.
นี่สีขาวนี่จ้ะ สวย
A për aty si
เพิงหมาแงนนี่แบบบ้านใน
A për alo.
ฝันตุ๊กตาเลยนี่ตุ๊กตาเฮ็ดแบบนี้ ทรงนี้เลยพี่น้องสวยปะ
Po, po.
หลังกลางเห็นปะพี่น้องสวยมาก
Jo, do. Hajde di ide. Do
หันหน้าออกทางพุ่นพี่น้องเห็นบ่ แบบบ้านเขา
E ball njeri ke thonë atë punë, e ball njeri ke thonë.
นี่ทรงนี้เลย
Asi shkoj poshtë
สีแดงทรงโบสถ์พี่น้อง
shyri diqysh atja, mujsh atja qes kerrin për mi emën lulës që kur do me adhon Hajredini t'ja jep, kush do t'ja jep.
แต่มันท่าแสงตะเวน แน่ หัวบ้าน เขาเลยพี่น้อง ง่ายๆสไตล์แบบง่ายๆแบบแต่คลาสสิกพี่น้องเอ้ย หัว รั้วบ้านเนี่ยรั้วเพื่อนกับเพื่อนบ้านนะพี่น้อง
E,
มิกกับบ้านลายงาม พี่น้อง
pasha zotin po.
สวยงามนะพี่น้องสนามหญ้าบ้าน เราฟังทางนี้นะพี่น้อง ฟังทางนี้ก็เฮ็ดหัวแบบสวยงามพี่น้องหัวแบบคลาสสิกมากแต่ว่าดูแล้วแบบสวยอะพี่น้อง
Ah.
หัวแบบเอาไม้มาเทิร์นเทิร์น เทิร์นเทิร์นกันขึ้นก็สวย
E pse?
บ้านหลังนี้ก็สวยพี่น้อง
Mos me hangër, a?
คือบ้านสองชั้นบ้านเฮานะพี่น้องทรงเนี่ยเนาะสวยเนาะระหว่างทางเดินเบิ่งพี่น้องเอ้ยโรงจอดรถเขานะใหญ่กว่าบ้านเฮาอีก12ต้นพุ่นน่ะโรงจอดรถนะโอ้ยสะอ่อน ต้นแอปเปิลอันนี้ก็มีอัน
Po leje more mirë, po leje more në të fole,
ข้างเทิงมีอันหม่องนั่งเล่นเด้อพี่น้องเขาเฮ็ดไว้นะ
qa ka lidhje? Ajo reja që se duron e korit vetin.
แอปเปิลนะบ้านหลังนี้ก็ทรงเก่าแน่จักหน่อยจนหลังคาแอ่นหมดแล้วพี่น้องกล้องตัวกล้องนะรีวิวบ้านและสวนของสวีเดนเนาะจ้ะเนาะคือว่าตุ๊กตาก็บ่รู้จะอีถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะอยู่แต่ในบ้านตุ๊กตาก็เลยถือโอกาสว่าย่างนำซอยแล้วก็ย่างออกกำลังกายนำเนาะจ้ะเนาะก็ถ่ายแบบบ้านถ่ายต้นหมอกต้นไม้ให้เบิ่งเขาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังกันเนาะจ้ะจัดสวนจัดต้นไม้อยู่นี่เขาก็ตื่นรือร้นกับฤดูร้อนหลายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าบ้านหลังใดก็พากันกวาดขยะกวาดอัน
A, ne e korit vetin. Ja, pa
จัดแจงแต่ง
lidhje, pa lidhje, me
สวน ซื้อต้น หมอกต้นไม้มาปลูกเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าบ้านหลังใดเนาะจ้ะเนาะพากันแต่งสวนแต่บ้านหลังนี้ต้นไม้งามดีทางนี้นะทางขวามือตุ๊กตามันอีท่าตะเวนเนาะจ้ะแสงอีบ่สวยปานใดพี่น้องสังเกตหัวบ้านบ่พี่น้องเขาบ่มีการแอ้มกำแพงคือบ้านเฮาเนาะ
zonë për të keq aty jo. Shtine, shtine edhe në lutë ashtu.
ทุกบ้านถ้าเขาต้องการเฮ็ดหัวเขาก็เอาต้นไม้เฮ็ดเนาะแล้วบางบ้านก็เอาตาข่ายคือบ้านหลังนั้นเนาะจ้ะใส่ตาข่ายบางๆเฮ็ดเนาะจ้ะแต่เขาก็แอ้มเนาะก็ดูสวยเก๋ๆอัน นี้
Hajde, hajde,
สไตล์แบบเฮ็ดแบบ
kaote edhe 28 tjera.
อิฐบล็อกก่อขึ้นแบบลายตั้งแบบบ่ฉาบบ่หยังเนาะจ้ะลายโบสถ์แบบ
Alo, a?
คล้ายๆวัดไทยเนาะจ้ะบ้านเขานะเป็นทรงคือแบบว่าคือวัดไทยพี่น้องเป็นทรงโบสถ์คือวัดไทยสวย <laughs> ก็แบบก็น่ารักดีเนาะก็เบิ่งไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสวยปานใดบ้านเขานะเรียกว่าบ้านฝรั่งบ้านฝรั่งงามเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากเขาอีออกสไตล์คือวัดไทยเนาะพี่น้องสาม จั่ว
Hajde, po kalofshi mirë.
แต่ว่าเขาอีเฮ็ดเป็นสั้นสองสั้นนะพี่น้องก็สวยดี
Lule, tani, kalofshi mirë atje në Nektar.
แต่อีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วฮั้วเขาก็อีบ่เฮ็ดสูงพี่น้อง เฮ็ดแค่เลยแอวไปเนาะพี่น้อง แล้วเขาก็เฮ็ดด้วยไม้ นี่ มองแล้วดูสะอาดตาเนาะจ้ะ ตัดกับบ้านเขาสีดำ สามารถมองเห็นบ้านเขา แต่กะฮั้วก็มาเด่นเนาะจ้ะ การจัดบ้านเขาสีดำ แต่ว่ารั้วน่ะเด่น มองเห็นว่าแล้วเด่นบ้านเนาะ ก็สวยไปอย่างเนาะพี่น้อง ตุ๊กบ่รู้สึกเมื่อยหรือว่าเซาหรือหอบเนาะพี่น้อง เพราะว่าตุ๊กตาก็เพลิดเพลินไปกับการได้เบิ่งวิวสวยๆงามๆของบ้านของเขา แล้วก็ย่างไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อย แล้วก็เว้าอธิบายและบรรยายภาพ การเป็นอยู่ และบ้านสวยๆงามๆ หรือวิวสวยๆงามๆ เว้าบรรยากาศบรรยายไปกับผู้ชมที่เบิ่งช่องของตุ๊กตาอยู่เนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเนาะจ้ะ ก็อีมีความสุขกับฤดูซัมเมอร์หรือฤดูร้อนเนาะจ้ะ ของที่นี่เนาะจ้ะ ก็เฮ็ดให้เฮากระปรี้กระเปร่า หายซึมหายเศร้าไปกับโควิดไปอีกทางหนึ่งคือกัน วิธีการเนาะจ้ะ การเดินออกย่างหรือว่าออกกำลังกาย เก็บภาพ เก็บบรรยากาศมาฝากแฟนคลับ แฟน FC อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะ บ้านเฮาหรือว่าคนที่รับชมช่องของตุ๊กตา เบิ่งช่องของตุ๊กตาก็อีได้เห็นแบบ ตุ๊กตาก็อยู่ต่างแดน ตุ๊กตาก็ถ่ายให้เบิ่งได้เนาะจ้ะว่าต่างแดนมันก็การเป็นอยู่ของเขา มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ แล้วว่ามันก็บ่ได้สนุกสนานตลอดเวลาคือประเทศเฮาเนาะจ้ะ ยิ่งเป็นหน้าหิมะ หรือว่าเป็นหน้าที่เขาหดหู่อยู่แต่ในบ้านเนาะ เขาก็ดูซึมเศร้า เขาบ่สดชื่น เขาบ่มีความสุขคือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาเป็นประเทศที่มีความสุขตลอดเวลาเนาะจ้ะ ยามมื้อเว็นยามมื้อคืนก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงว่าจักชั่วโมง จักชั่วโมงเนาะจ้ะ กลางคืน 8 ชั่วโมง หรือว่าบ้านเฮาก็ขึ้นเสมอกันเนาะ เช้าแลงจักชั่วโมง 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนาะจ้ะ อยู่นี่คือว่าบางฤดูมันก็ยามมื้อคืน 3 ชั่วโมง ยามมื้อเว็น 3 ชั่วโมงใช่ไหม บางยิ่งเป็นหน้าหิมะเนาะพี่น้อง ยามมื้อคืนน่ะ มันเบิดมื้อเบิดคืนเนาะพี่น้อง มันมืดสลัวเนาะ มันมียามมื้อเว็นแค่ 3 ชั่วโมงเอง ก็เป็นตาอึดอัดของเขาเนาะ พอถึงฤดูอันซัมเมอร์มา หรือว่าฤดูแล้งมา เขาก็ดีดา มีความสุขกระปรี้กระเปร่า อยากออกนอกบ้าน อยากมาทำความสะอาดบ้าน อยากปลูกต้นไม้สวยๆ นะพี่น้องเนาะ แต่ละหลังเขาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เริ่มออกมาทำความสะอาดบ้าน ปลูกตกแต่งบ้านเนาะจ้ะ ฝั่งพุ้นก็อีเป็นอีกโทนหนึ่งนะพี่น้อง แล้วแต่มัก แล้วแต่อีมัก แล้วแต่อีสร้างเนาะบ้านนะ แต่สังเกตได้ว่าบ้านเขาอีรอบด้วยเป็นไม้มากกว่าปูนซีเมนต์เนาะจ้ะ เขาเฮ็ดไม้มากกว่าปูนซีเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บ้านทุกหลังแทบสิเป็นไม้เนาะจ้ะ บ่มีปูนซีเมนต์คือบ้านเฮาเนาะ ทรงนี้ก็สวยนะ แต่ว่าถ้าเป็นเพิงหมาแหงนก็อีเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ กระจกขาว กระจกขาวอันตั้งแบบนี้ข้างนอก หม่องไอ้ที่เป็นพักลงมาเนาะ หน้าบ้านนั่นนะ ที่เป็นเพิกนะ ที่เป็นมุกลงมานะ สิเฮ็ดแบบนี้ สวย กระจกยาวๆจั่งซี้ล่ะ สีซี้ล่ะโลดอะ สีขาว แล้วก็ติดผ้าม่าน ติดผ้าม่านแบบนี้ งามดีนะ นี่ ติดผ้าม่านแบบเฮาซื้อในอันโฮมโปรอหย่างมันมีอยู่แล้วล่ะ สวย นี่ ได้แสงโล่งพร้อม บ้านโปร่ง เอิ้นนะ ทรงโปร่ง สวย มองเห็น สิติดแอร์หรือเปิดกระจกก็เปิดได้เบิดอะ เปิดได้ทุกช่องอะ คิดว่าห้องนี้เบิดอยู่ดอกประมาณ 50,000 นะ ห้องเดียวนะ ถ้าเฮ็ดนะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้เอาเบิดทุกอย่าง นั่งถ่าคุณตาถ่ายดอกไม้งามๆพี่น้อง ต้นมันคือต้นหญ้าเหี่ยวหมูพี่น้อง แต่สีมันสวย ดอกสวยมาก สวยบ่พี่น้อง ดอกไม้นั่น สวยสวย ดอกอีหยังบ่ฮู้ สวยมาก มันโรยแล้วพี่น้อง แต่มันสวย สวย สวย สวยไปหมดเลย สวยพี่น้อง สวย ตามสนามนั่งเล่นเด้อพี่น้อง ขึ้นเต็มพี่น้องเอ้ย ดอกทิวลิปสีเหลืองก็สวย สวยไปเบิด สวยไปหมด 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 สวยทั้งซอย จั่งใดคลิปนี้ตุ๊กตาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหน่อยเด้อจ้า มื้อนี้ตุ๊กตามาถ่ายคลิป ถ่ายนำหมู่บ้าน ย่างออกกำลังกาย แล้วก็เก็บบรรยากาศ หรือว่าแบบบ้านงามๆ สวยๆ มาฝากท่านผู้ชม ที่รับชมช่องของตุ๊กตาบ้าบินเนาะจ้าเนาะ ตุ๊กตาก็ขอฝากช่องไว้แหน่เด้อจ้า แล้วก็เป็น ฝากกำลังใจให้เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาสินำภาพสวยๆ งามๆ หรือว่ามาฝากท่านผู้ชมที่รับชมช่องของตุ๊กตาด้วยนะจ๊ะ ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนรอดปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะจ๊ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีสำบายเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องตุ๊กตาบ้าบินเด้อจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องเอ้ย หิมะมาสั่งลาครั้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้เทิงลมเทิงหิมะตกลงมาอีกแล้ว ตุ๊กคาดว่ามันสิเป็นแบบว่าฝนสั่งฟ้าเนาะ อยู่บ้านเฮาเอิ้นว่าฝนสั่งฟ้า มาพี้หิมะสั่งลาพี่น้องเอ้ย ตกเต็ม เดี๋ยวตุ๊กตาอีพาออกไปข้างนอกเนาะจ้าเนาะ โอเค <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ You see me? มื้อนี้สิไปเซเว่นอีเลฟเว่นปะ มามามา มื้อนี้มีมือกล้อง <laughs> มีกาแฟเฮีย ไปเซเว่นอีเลฟเว่นพี่น้อง แต่ใส่ชุดไทยไปเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs> You see on ไปเซเว่นอีเลฟเว่น ไปซื้อปลากระป๋องกับไข่ Stop. ใกล้ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาเร็วๆ มาค่ะ มื้อนี้ไปซื้อของเซเว่นอีเลฟเว่นได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง มีนม มีไข่ มีฮอทดอก